สบายดีท่านผู้ชม สบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คน หมดสู่หม่องสู่บ่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวโอลิคือเก่าพี่น้องเนาะ ที่เถียงนาฮ้าง มื้อนี้ก็บ่าวโอลิสิออกมาเว้ามาว่าเด็กน้อยพี่น้องเนาะ มาเล่าสู่พี่น้องฟัง อธิบายสู่พี่น้องฟัง ที่ FC เพิ่นทักเข้ามาบอกบ่าวโอลิเนาะ แล้วก็เพิ่นคอมเมนต์บอกแน่พี่น้องเนาะ ก็เรื่องราวที่บ่าวโอลิเฮ็ดคลิปว่า แต่ก่อนน่ะบ่าวโอลิสิเฮ็ดคลิปแบบ อันไปหาถ่ายผู้สาวว่าซั่นซะพี่น้องเนาะ เพราะว่าการถ่ายผู้สาวนี่มันสิมีมุมมองอยู่สองมุมมองพี่น้องเนาะ บางคนก็มัก บางคนก็บ่มักเด้ หาถ่ายผู้สาวนะ บางคนก็เชียร์อยากให้ถ่าย บางคนก็เชียร์อยากแบบว่าอยากให้หาเปิดใจผู้สาวงามๆมาถ่ายให้เบิ่ง สิประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ บางคนก็อยากให้เปิดใจแบบผู้สาวงามๆหลายๆ หาผู้สาวส่ำน้อยมาเปิดใจให้แน่ พอได้เบิ่ง บางคนก็อยากเปิดใจให้เปิดใจนะ พอได้เบิ่งได้ชมหั้นนะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าการเบิ่งผู้สาว การเล่นหยอกผู้สาวนี่มันม่วน เพิ่นว่า บางคนได้นี่พี่น้องเนาะ FC บางท่าน มันก็มีทั้งสองมุมมอง ทั้งคนที่เพิ่นบ่มัก เพิ่นก็บ่มักเด้ เพิ่นบ่มัก เพิ่นก็บ่มัก แล้วก็มีคนมัก เพิ่นก็มีคือกัน ว่าซั่นซะ ในคอนเทนต์นี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้นะ การเปิดใจเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ดราม่าหลายๆนะพี่น้องเนาะ ดราม่า บ่ว่าสิเป็นดราม่าน้อย ดราม่าใหญ่ ก็ดราม่าโพดโพน่ะพี่น้องเนาะ เวลาเราเปิดใจลงไปนี่ก็มีแต่ดราม่านะ ดราม่า เพราะว่ามันก็สิมีบางคนแบบเพิ่นมาเปิดใจแล้วเพื่อเพิ่นตั๋วเอาเงินคนไทยนะพี่น้อง ตั๋วเอาเงินหนุ่มไทยว่าซั่นซะ มันก็มีบางคนได้นั่นก็ได้ เห็นเขาเจ้าเว้าอยู่นะ แบบว่าเปิดใจแล้วล่ะ หลอกเอาเงินเขาเจ้าเบิดเป็นแสนเป็นหยัง ได้รถได้ลางพร้อมแล้วล่ะปะเขานะ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่ามันเสื่อมเสียพี่น้องเนาะ มันเสื่อมเสียแล้วก็ความเชื่อใจนี่ลดลงว่าซั่นซะ แถมยังมีอันช่องยูทูบอ้ายผู้หนึ่งอีกที่ลาวเฮ็ดออกมาเพื่อเตือนหนุ่มไทย โดยเฉพาะก็เฮ็ดให้หนุ่มไทยลังเล แบบว่าบ่อยากจีบปานใดซุมื้อนี้ การเปิดใจก็เลยเงียบไปพี่น้องเนาะ เงียบไป อันนี้ก็บ่ได้บอกว่าเปิดใจนี่มันบ่ดีเด้พี่น้องเนาะ เปิดใจนี่ก็ดี ดีเด้พี่น้อง เพราะว่ามันก็มีทั้งคนที่เพิ่นอยากหาผู้บ่าวอีหลี อยากหาคู่ครองอีหลีก็มี ถ้าเพิ่นคนถูกใจได้ล่ะ แล้วก็มีผู้ที่เพิ่นบ่อยากหาผู้บ่าว เปิดใจเล่นๆไปซื่อๆก็มีพี่น้องเนาะ มีคือกันแบบนั้นก็ได้ ก็เลยเฮ็ดให้แบบ มันมีทั้งสองก้ำสองฝ่าย มันเลยบ่ฮู้สิไปทางใดดีนะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่ามา เงียบไปหน่อยนึงพี่น้องเนาะ หรือว่าเลิกเป็นสายเปิดใจ ก็บ่ถึงขั้นว่าเลิกก็ดอกพี่น้อง เพราะว่าถ้ามีคนอยากเปิดใจอีหลี ถ้าหาเฮา เอ้า เปิดใจให้ข้อยแหน่ ข้อยอยากได้ผัวไปนี่ ถ้าหาเฮาไปนี่ เฮาก็ถ่ายให้หั้นนะ ถ้าให้เลิกอีหลีนี่ก็บ่จัก พี่น้องเอ้ย มันต้องค่อยๆ ออกหน่อยๆ เทื่อละหน่อย เทื่อละหน่อย พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเพิ่นอยากเปิดใจ มีผู้อยากเปิดใจ เฮาก็ต้องเปิดใจให้เพิ่นนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาบางเทื่อเฮาก็บ่ได้ฮู้ได้จุดประสงค์เพิ่นว่าเปิดใจเฮ็ดหยัง เพิ่นก็เว้าแหละ เปิดใจว่าหาผู้บ่าวผู้แพ้วนี่แหละ เพิ่นก็ว่าหาคนคุยนี่แหละ ถ้าเจอคนเฒ่าหลายเพิ่นก็บ่อยากคุยหั้นน่ะพี่น้อง ต้องเข้าใจเนาะ บ่แม่นสิว่าแต่ตั๋วกัน สิว่าแต่ตั๋วกันก็บ่ได้อีก หน้าที่ของยูทูบเบอร์นะ มีตั้งแต่ถ่ายลง แล้วก็มีผู้สนใจก็ส่งเฟซส่งไลน์ให้เนาะพี่น้องเนาะ มีผู้ส่งเฟซส่งไลน์ให้ เพราะว่าส่งเฟซส่งไลน์ให้เขาเจ้าแล้วเขาเจ้าก็คุยกันเอง บัดนี้คุยกันเอง พอคุยกันเองแล้วก็ ถ้าเจ้าอยาก เขาเจ้าอยากเอาหยังให้กัน เขาก็เอาให้กันโดยตรงพี่น้องเนาะ ฝากผ่านกันโดยตรง โดยที่แอดมินนี่บ่ฮู้นำก็มี มันก็เลยเฮ็ดให้ความว่าโดนหลอกไปได้อีหยังก็ ยูทูบจนบ่ฮู้นำวิธีหลอกของเขาอะนะ ลางเทื่อผู้สาวอยากได้แล้ว กินหมูกระทะแล้วโอนให้ ผู้สาวอยากได้เงินไปตลาดแล้วโอนให้นะ เลยรวมกันแล้วเลยมันหลายพันหลายหมื่น แล้วสุดท้ายมาพอผู้สาวบ่คุยนำน่ะ เลยมาโทษอันยูทูบเบอร์ บ่แม่นว่ายูทูบเบอร์บ่มีส่วนผิดได้พี่น้อง ก็มีส่วนผิดเนาะ ส่วนผิดที่ว่าไปเปิดใจเขาเจ้า ไปถ่ายเขาเจ้าลงให้ ก็ให้เพิ่นเห็นกัน เปิดใจแล้ว แล้วยูทูบเบอร์ก็เลยบ่ฮู้หยังนำหั้นนะ บ่ฮู้หยังนำว่าสองคนเขาคุยกันแบบใด สองคนแล้วเขาฝากให้กันแบบใดก็บ่ฮู้ แต่ว่าก็มีความผิดบ่อนว่าเปิดใจให้เห็นกันซื่อๆ พี่น้องเนาะ บ่มีไผดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อันยูทูบเบอร์ท่านใดก็บ่คิดดอกว่าสิเบิ่งสิพาผู้สาวไปตั๋วคนนี่ บ่คิด บ่มีไผคิดแบบนั้น ต้องให้เข้าใจตัวนี้พี่น้องเนาะ ต้องให้เข้าใจว่าบ่มีไผอยากให้ไผตั๋วไผ ถ้าใจเบาอีหลีนี่ว่าเปิดใจไผกับมีผู้บ่าวมาเนี่ย อยากให้เปิดอาลาดนำกันเลยแหละ มันจั่งได้กินดองเนาะพี่น้อง มันจั่งได้กินดองกินลาบงัว บางคนก็คิดว่าสิสมหวังอยู่พี่น้องเนาะ แต่ว่ายังบ่ได้แต่งได้ตกแต่งกัน บางคนสิไปหาสาวที่เพิ่นสมหวังให้เอฟซีเบิ่งอยู่จักเทื่อพี่น้องเนาะ ที่ว่าเฮาเปิดใจไปนะ เวลาเพิ่นคุยกันดนๆ แล้วนะ เพิ่นสิบ่อยากให้ถ่ายพี่น้อง สาเหตุที่เพิ่นบ่ให้ถ่ายนะ เพราะว่าผู้บ่าวเพิ่นน่ะบ่อยากให้ถ่าย คันเพิ่นคุยเข้าได้เข้าเข็มกันแล้วนะ เฮาก็เลยบ่ฮู้ว่าไผที่คุยกันคักแน่สมหวังแล้วบ่นะ เฮายังบ่ได้ฮู้ ก็เลยเป็นแบบว่าเปิดใจไปอันลาดไปหลายๆ คนเลย พอเปิดใจหลายๆ คนบัดนี้มันเฟ้อติบัดนี้พี่น้อง อีหยังที่มันหลายเกินไปแล้วมันเฟ้อ มันเฟ้อแล้วมัน มีผลกระทบย้อนหลัง แต่มันบ่ดีบาดนี้ มันเป็นบ่ดี มันหลายโพดว่าซั่นซะ เห็นผู้หนึ่งเปิดใจแล้วผู้หนึ่ง ทาง FC ฝั่งไทยเพิ่นก็สิวิเคราะห์ออกมาว่า ผู้บ่าวทางฝั่งลาวนี่บ่มีบ่ คืออันนั้น คือสิเปิดใจหาแต่ผู้หนุ่มฝั่งไทย ต้องบอกเลยพี่น้องเนาะ ว่าเป็นหยังจังมักเปิดใจหาหนุ่มฝั่งไทยนะ ด้วยความที่คนลาวนี่ ผู้สาวลาวนี่อยากไปอยู่ไทย อยากไปอยู่ไทย บางว่ามันง่ายบ่อนเฮ็ดงานเด้พี่น้อง ถ้าเป็นเมียคนไทยนี่มันสิง่ายบ่อนเฮ็ดงาน แล้วก็ง่ายอันทุกอย่างนะพี่น้อง ไปเปิดร้านห้องอาหารเองก็ยังได้ มันเป็นชื่อผัวเด้ บางเทื่อน่ะ มันสิเป็นแบบง่ายหว่างหาเงิน ว่าซั่นซะ ง่ายหว่างหาเงิน คนลาวนี่ถ้าได้ผัวทางนั้นนี่สิง่าย ง่ายบ่อนว่าเอาญาติพี่น้องไปทำงานก็ง่าย พี่น้องเนาะ น้องนุ่งไปทำงานอยู่พุ้นนี่มันง่าย มันแบบว่ามีผู้อำนวยความสะดวกให้อะนะ น่าจะเป็นสาเหตุนั้น แต่ว่าเบาอีหลีบ่แน่ใจได้ ปกตินะคิดว่าแบบนั้นเนาะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้อยากได้ผู้บ่าวไทย อยากได้ผัวไทยแน่ อันผู้สาวก็ได้อะนะ อย่างหนึ่งก็คิดว่าหนุ่มไทยที่ว่าอายุหลายแน่นี่เพิ่นสิมีเงินแล้วก็กุ้มตัวเองเนาะ เพราะว่าแต่ละคนต่างคนต่างอยากได้สิ่งดีๆที่สุดให้เจ้าของเท่านั้นพี่น้อง อยากได้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือแบบผู้มีเงิน ผู้ที่สามารถเลี้ยงดูเฮาได้ ผู้ที่เฮาบ่ต้องไปดิ้นรนหาจนเหื่อหำย้อยแบบนี้นะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้แบบ FC คิดไปต่างๆนานาว่าบ่มีบ่ผู้บ่าวทางลาวหั้นนะพี่น้องเนาะ ก็มีคือกันพี่น้องเนาะ ผู้บ่าวทางใดก็มีคือกันหมดแหละ แต่ว่าผู้บ่าวทางลาวน่ะสงสัยเพิ่นสิบ่มักพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิบ่มักปานใดบ่จัก เพิ่นอยากเปิดใจหา อันนี้ก็เนาะ ต้องเข้าใจนำกัน เดี๋ยวนี้ทางบ่าวอีหลีก็สิค่อยๆ อันเลิกไปเปิดใจผู้สาวพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็เริ่ม แถวสวรรค์นี่เฮาก็เปิดใจหลายคนโพดแล้วเด้ ก็เริ่มเบิดคนเปิดใจแล้วบัดนี้ เพิ่นก็บ่อยากเปิดใจปานใดแล้วบัดนี้นะ หรือว่าเห็นผลกระทบมันหลายพี่น้องเนาะ ผลกระทบมันหลาย เปิดแรกๆนี่ บ่าวอีหลีเฮ็ดแรกๆนี่ บ่าวอีหลีเฮ็ดแรกๆนี่ อันนั้นนะพี่น้องเนาะ ตอนบ่าวอีหลีอันเริ่มต้นเปิดใจนะ เพราะว่าบ่าวอีหลีนี่เป็นคนหาเปิดใจก่อนเด้ ก็เลยแบบพอได้แบบมันเป็นกระแส แต่ก่อนน่ะมีแต่คนย้องเด้พี่น้อง แต่ก่อนน่ะมีแต่คนย้องเลยเด้ เปิดใจนะ บ่ได้เว้าตั๋ว แต่ว่าเปิดใจไป โอ้ ผู้สาวผู้นี้งามจังซั่นจังซี่นี่ มีแต่คนย้องคนอันนั้นเนาะ อันก็เลยบ่าวอีหลีก็เลย คนก็มักอยู่เด้ เฮ็ดแบบนี้ ก็เลยเฮ็ดต่อไปต่อไป พอบ่าวอีหลีเฮ็ดต่อไประยะหนึ่งก็เลยมีช่องหนึ่ง ช่องหนึ่ง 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 ช่องหนึ่งตามมาพี่น้องเนาะ เฮ็ดคือกันนะ ก็เลยแบบว่ามันหลายบาดนี่ มันหลายแฮง มันหลายแฮงแล้ว เฮาบ่ได้ว่าติเพิ่นได้นี่ มันหลายแฮงกะ เลยคิดว่า เออ สิหย่าแล้ว มันหลายเกินหั้นนะ เพราะว่าคิดว่าอีหยังที่มากมายนี่ มันมากหลายเกินไปนี่ มันสิมีผลกระทบย้อนมาโลด พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยคิดว่าอยากหย่าบาดนี้ หย่าเปิดใจในช่วงระยะหนึ่ง หรือว่าถ้ามีคนอยากเปิดใจแท้ๆ ก็ต้องได้เปิดให้เพิ่นอีกคือเก่า พี่น้องเนาะ ว่าหย่าอีหลีก็บ่ได้หย่าดอก มีแต่ว่าให้ FC น่ะระวังเอา พี่น้อง ระวังแบบ บางคนเพิ่นก็เปิดใจหาเงินคือบ่าวโอลิว่าแหละ บางคนก็เปิดใจหาผัวหาเมียอีหลี บางคนเด้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเปิดใจหาผู้บ่าว เอ้ย ผู้สาว ผู้บ่าวเปิดใจหาผู้สาวนี่ จักสิได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้อง ย้านบ่ได้ดอก ข้อยว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ย้านบ่ได้ซ้ำ ว่าซั่นซะ เพราะว่ามัน ผู้บ่าวสมมุติมาเปิดใจหาผู้สาวอายุ 50-60 มันก็สิบ่คืออีกแม่นบ่พี่น้อง สมมุติว่าผู้บ่าวอายุประมาณ 21 22 แบบนี้ หรือว่า 18 19 สิมาเปิดใจอายุ 50-60 ก็ได้ แบบนี้ สมมุติว่ามาเปิดใจนะผู้บ่าวนะ สมมุติเป็นผู้สาวกลับกัน บัดนี้กลับกันมาเป็นผู้สาวเปิดใจ เปิดใจหาหนุ่ม 50-60 40 เอาแล้วบาดนี้ ผู้บ่าวใจตึงแล้วบาดนี้เนาะ ผู้สาวเปิดใจหา ก็เลยทักหาจีบ ว่าซั่นซะพี่น้องเนาะ เพราะว่าฝ่ายชายนี่มันสิเป็นฝ่ายรุกหาตลอดเด้ ก็เลยแบบ มันคือแน่ คันผู้สาวเปิดใจ บ่คือผู้ชายเปิดใจเนาะพี่น้อง มีความคิดเห็นว่าใดก็คอมเมนต์ให้แหน่เด้อพี่น้องเนาะ บ่าวโอลิก็สิ น่าสิได้เดินทางไปเมืองจำพรต่อบัดนี้ มื้อนี้ น้องเอ๋ยเนาะ มีภารกิจหมู่โทรหา มันก็มีหลายพี่น้องเนาะ เฮ็ดอันสายบุญกับบ่าวโอลิก็เคยเฮ็ดตั้งหลายพร่าหลายปีเนาะ จนได้มาเปลี่ยนเป็นสายหาคู่กับ ได้ระยะหนึ่งหลายเดือนเติบ 3-4 เดือน แล้วก็สิกลับคืนมาเฮ็ดคือเก่าอีกพี่น้องเนาะ ก็เนาะ ค่อยเฮ็ดสายบุญไปอีกพี่น้องเนาะ พอได้ช่วยเหลือกัน ว่าซั่นซะ ช่วยเหลือคน ช่วยเหลือกัน แต่ว่าผู้ที่เพิ่นทุกข์ยาก แต่ก่อนเฮาสิช่วยเหลือตั้งแต่แถวใกล้ๆ แหละเลยมันหมดบาดนี้พี่น้องเนาะ คนที่เพิ่นทุกข์ยากอีหลีนะมันหมดเด้ แบบว่าหลายๆ คนช่วยแล้วมันหมด หมดไปผู้ที่เพิ่นทุกข์ยากอีหลีนะ แล้วก็เลยสิเดินทางไกลแน่บัดนี้ ไปต่างเมืองต่างอัน คนละเมืองแน่พี่น้องเนาะ ก็เลยเห็นหลายอยู่ เฮาไปเบิ่งตอนนั้น มื้อนั้นก็เห็นหลายครอบครัว ที่เพิ่นยังข้าวขาดแลงแกงขาดหม้อ ยังมีลูกเลี้ยงบ่กุ้ม ว่าซั่นซะเนาะพี่น้อง เลี้ยงลูกจนบ่กุ้มน่ะ เติมมึงละ วันนี้ก็เลย อันทีมงานก็เลยโทรหาชวนขึ้นอีกพี่น้องเนาะ ว่ามีภารกิจและเกิดนี่แหละ บ่เข้าใจนำเพิ่นคือกัน ยังบ่ได้ถามแน่ใจ ว่าซั่นซะ อาจจะได้ขึ้นหรือบ่ได้ขึ้นก็ฟังเบิ่ง เพราะว่ามันเดินทางไกลเด้อพี่น้องเนาะ บางเทื่อเฮาก็สิได้เอารถใหญ่ของ ทีมงานขึ้นของบ่าวแอพี่น้องเนาะ บางเทื่อก็ได้เอารถจักรขึ้น ว่าซั่นซะพี่น้อง เบิ่งก่อน อันนั้นก็แล้วแต่ความเหมาะสม เอ้า ถือว่าให้เข้าใจนำกันพี่น้องเนาะ ให้ FC พิจารณานำกัน เพราะว่าซุมื้อนี้มันมีทุกรูปแบบอีหลีพี่น้องเนาะ มีทั้งคนเข้ามาเพื่อเปิดใจเพื่อตั๋วก็มี บางคนเข้ามาเปิดใจเพื่ออยากได้คู่ครองก็มี ต้องเลือกที่ว่าบ่าวโอลิแนะนำให้เลือกอายุเพิ่นน่ะหลายๆ แน่หน่อยหนึ่ง ยัน 27 28 ขึ้นนี่เพิ่นสิจริงใจกว่า บ่แม่นว่าสรุปว่าผู้สาวส่ำน้อยบ่จริงใจได้นี่พี่น้อง เพราะว่ามันมีแนวโน้มสิจริงใจกว่า ว่าซั่นซะ อย่างผู้สาว 18 19 20 แบบนี้ ผู้บ่าวน้อยก็หลายพี่น้องอยู่บ้านน่ะ เพิ่นก็คือลิ้นผู้บ่าวน้อยพี้แหละนะ เว้าความซื่อได้นี่เนาะ ก็เลือกเอาผู้เพิ่นอายุ 28 29 ขึ้น มันจั่ง เว้าง่าย อายุก็พอบาลานซ์กันกับอันอายุ 30 40 มันก็สิดีก่อน ข้อยว่าเนาะพี่น้อง ดีก่อนแบบ ดีก่อนที่เอาอายุน้อย เอามาก็นึ่งข้าวจักเป็นบ่เป็น เว้าความซื่อเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอามาดีบ่ดีนึ่งข้าวฮ้อนบ่เป็นก็มี ผู้สาวน้อยซุมื้อนี้นะ เว้าความซื่อ บ่าวโอลิเห็นหลายคนละนอนตื่นสวยนะเนาะ เอ้า โอเคพี่น้องเนาะ จั่งใดก็คลิปนี้ทางบ่าวโอลิก็ต้องฝากนำแน่พี่น้องเนาะ เพราะว่าช่องบ่าวโอลิเดี๋ยวนี้มัน เฮาเปลี่ยนคอนเทนต์แบบปึ๊บปั๊บเลย แล้วมันบ่แสดงผลทางด้าน มันเป้าหมายนะ มันผิดเพี้ยนในยูทูบน่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมบ่าวโอลินั่งเว้าผู้เดียวเวอร์ชันซะเนาะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้คือเก่าแหน่เด้อพี่น้องเนาะ จั่งใดก็บ่าวโอลิก็สิสู้ต่อไปพี่น้อง บ่ท้อถอยเนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี